สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้ก็จะพามารับชมความสวยงามค่ะของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะป้าแต้ไม่ทราบชื่อแน่ชัดนะคะ เพราะว่าอาจจะได้มาในนามของลูกไม้นะคะ แต่ว่า น้องมีใบที่สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบของน้องนะคะ จะเป็นบอนใบยาวนะคะ ซึ่งบอนใบยาวก็คือรอยหยักระหว่างหูนะคะจะหยักชิดติดสะดือนะคะหยักลงมาถึงสะดือ เขาเลยเรียกว่าบอนใบยาวนะคะ และก็ที่โดดเด่นก็คือเส้นกระดูกนะคะเส้นกระดูกที่ออกเป็นสีม่วงเข้มนะคะหรือว่า ม่วงเปลือกมังคุดนะคะเห็นไหมคะ สะดือนะคะเนี่ยนะคะสะดือก็จะออกเป็นสีเดียวกับเส้นกระดูกนะคะ จะมีความโดดเด่นมากเลยนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นใบนะคะ ก็จะเป็นพื้นใบที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะเขียวด่างเปรอะนะคะ ก็คือจะมีทั้งสีเขียวเข้มนะคะและก็จะมีทั้งสีเขียวอ่อนนะคะในใบเดียวกันนะคะ แล้วก็บริเวณขอบใบนะคะก็จะ มีขอบใบที่เป็นสีออกม่วงนะคะ ออกม่วงแดงออกแดงออกม่วงนะคะเพื่อนๆนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ นี่นะคะ ก็ลักษณะสวยงามมากเลยนะคะโดดเด่นนะคะ การเล่นสีของพื้นใบนะคะสวยจริงๆเลยนะคะเห็นไหมคะ บริเวณขอบใบก็จะเป็น สีแดงนะคะสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีจุดแต้มนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ บริเวณพื้นใบนะคะก็จะมีจุดแต้มแบบนี้นะคะเนี่ย ก็จะประปรายนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะ สีของลำต้นนะคะเป็นสีดำนะคะ ก็จะออก เป็นสีม่วงนะคะม่วงดำนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ว่าอายุของก้านใบนะคะส่วนก้านใบใหม่ก็จะออกเป็นสีออก น้ำตาลนะคะแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเพราะว่าเป็นบอนที่มีก้านใบเป็นสีดำนะคะ ก็คือเป็นบอนที่แข็งแรงนะคะ ก็คือเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะทนลมทนแดดทนฝนได้นะคะสำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ สำหรับใบนี้เป็นใบใหม่นะคะเนี่ย ใบใหม่ก็จะมี บริเวณสะดือที่ เด่นชัดนะคะเป็นสี ม่วงเข้มเลยนะคะ นะคะแต่ใบนี้สวยจริงๆเลยนะคะเนี่ย แข็งแรงมากนะคะ ไม่ต้องมีไม้ค้ำก็ได้นะคะสำหรับ บอนสีที่มีลักษณะก้านเป็นสีดำนะคะ ลักษณะหลังใบนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ใบหนาค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบหนามากเลยนะคะ ใบเด้งนะคะเด้งมากหนานะคะ ใบหนาแข็งแรงนะคะ ก็เป็นบอนที่ทิ้งใบยากนะคะ สำหรับบอนสีต้นนี้นะคะก็ เรียกเรียกน้องว่าเป็นลูกไม้ก็แล้วกันนะคะไม่รู้ว่าน้องผสม กับ บอน ที่มีชื่อตัวไหนมาบ้างนะคะแต่ ก็มีความสวยงามมากนะคะ สวยมากนะคะใบจริงยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเห็นใบจริงจะสวยงามมากค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ สีของเขา ในหนึ่งใบนะคะ สวยมากนะคะจะเป็นบอน กัดสีนะคะใบเป็นสีเขียวเปรอะ ทั้งสีเขียวเข้มและก็สีเขียวอ่อนนะคะ จุดแต้มเป็นสีแดงนะคะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่นะคะใหญ่ ประมาณสองฝ่ามือนะคะ สวยงามมากๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆผู้ที่ยังรักบอนสีนะคะก็มารับชมความสวยงามค่ะของบอนสีต้นนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเอาไว้เรา เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ